ค่ะ
คือหนูอยากจะปรึกษาว่าชีวิตหนูอะค่ะเวลาเหมือน เหมือนจะได้ดี ก็ จะตกลงมาค่ะเหมือนจะได้ดีก็ไม่ได้ดีอะค่ะ จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดอะค่ะ แล้วก็จะอยู่กับความทุกข์ซะมากกว่า
อืม แม่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
ญาติหนูเคยบวชเป็นพระไหมมีใครบวชเป็นพระไหม ตอนที่หนูยังไม่โตเท่าไหร่สักเจ็ดแปดขวบ สิบขวบ
เป็นพระแบบ บวชตลอดเลยอะค่ะ
เป็น เป็นพระอะค่ะมีไหม
ไม่มีอะค่ะ
หนูค่อยๆนึก
ถ้าถ้าบวชแบบว่า
บวชแล้วสึก
ครบ ใช่ค่ะมี
มี หนูมีปัญหาอะไรกับการบวชไหม ที่เขาบวช
ไม่อะค่ะเพราะส่วนมากก็เป็น ญาติญาติเท่านั้นนะคะ
แม่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
สมมุติว่าคนที่บวชเนี่ยเรารู้จัก แล้วก็ทำอะไรเรื่องหนึ่ง ที่เรารู้ เขาทำอะไรกับเรื่องหนึ่งที่เรารู้ แล้วก็พอเขา กำลังแห่กัน แล้วเราคิดว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยเนี่ยบวชแล้วมันจะหมดกรรมจริงเหรอ มีไหม
ชอบเป็นคนที่สงสัย อืม
มีไหม
นึกไม่ออกอาจจะมีก็ได้ค่ะ
มีไหม ให้ทำเป็นทานลูก ไม่ได้ ไม่ได้น่า
ไม่แน่ใจอะค่ะแต่ว่า เคยเจอในในในทางไม่ดีเกี่ยวกับ เกี่ยวกับด้านด้านเนี้ยค่ะ ด้านพระพุทธศาสนานะคะพอหลังจากนั้นมันก็เลยทำให้ ชอบมีความสงสัย ค่ะ
ความลังเลสงสัยของหนูเพราะหนูจะได้อะไรมันไม่ได้ หนูกำลังจะได้อยู่แล้วลอยมาแล้วพรุ่งนี้เขาจะจ่ายแล้ว แล้วเขาก็ไม่ให้ อันนี้หนูลงลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยกับคนที่บวช แม่พูดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
พวกเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะ ในนี้มีใครไม่ใช่พุทธมั่ง มีไหมคะ เป็นพุทธหมดใช่ไหมคะ แม่คิดว่าพวกหนูปรารถนาเห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใช่ไหมคะ นั่นก็ไม่ผิดหรอก แต่หนูต้องให้โอกาสพระสงฆ์ที่ท่านเพิ่งเข้าไปเป็นพระนวกะ หนูต้องให้โอกาสท่านประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ให้หนูไม่ใช่หนูเห็นแล้วหนูล่วงเกิน พอหนูล่วงเกินไปแล้ว พี่คนนี้จะประสบความสำเร็จเมื่อสิบกว่าปีก่อน แล้วไม่ประสบความสำเร็จเลย ทำอะไรก็เหมือนหยิบไม่ติดอะค่ะ เริ่มต้นหนูเริ่มต้นใหม่กี่ครั้งแล้ว
แทบทุกครั้งที่เวลาพอมีขึ้นมาก็จะตกลงไปอีก
ใช่
ค่ะ
อันนี้หนูต้องขออโหสิกรรมตอนวันพระสิบห้าค่ำ หนูไปฟังพระปฏิโมกข์แล้วหนูขออโหสิกรรม ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมใดที่หนูเคยล่วงเกินผู้ประพฤติปฏิบัติ รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือผู้ประพฤติปฏิบัติรักษาศีลแปดศีลสิบ หนูขออโหสิกรรมต่อผู้รักษาศีลเหล่านั้น ขอให้การได้ยินพระธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่ประมาท แล้วก็ถวายถวายบุญนะหนูมีโอกาสมีวาสนาได้ฟัง ความประเสริฐของพระพุทธศาสนาด้วยการฟังพระธรรมวินัยขอให้หนูเจริญอยู่ใน การดำเนินชีวิตอันนี้ตรงตัว โล่งไหมคะ
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่ คือเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวหนูมีความสุขมากตั้งแต่ ประสบความสำเร็จมากเลยอะค่ะ แล้วพอพ่อกับแม่ปลูกบ้านหลังเนี้ยค่ะที่อยู่ จากนั้นก็มีปัญหามาตลอดแล้วก็ เหมือนกราฟชีวิตมันดิ่งลงไปพ่อแม่เลิกกันแล้วก็เหมือนมีปัญหาทุกด้านเลยค่ะตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่สถานที่ แต่มันเป็นใจของหนู <laughs> พ่อหนูก็มีกรรมกับพระนะ ชอบว่าพระ ไม่ทำมาหากิน แข็งแรงบวชทำไมเนี่ย อ้าว ดูหน้าตาซีดเซียวกันหมดเลยเนี่ย <laughs> คือคือไปว่ากับเขา แล้วหนูเป็นทายาทที่จะต้องรับ พอหนูเห็นปุ๊บหนูพิจารณาเลย องค์นี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์นั้น ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันส่งผลมาให้ความก้าวหน้าในชีวิตหนูไม่ก้าวหน้าเพราะหนูล่วงเกินสิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือพระรัตนตรัย หนูต้องให้โอกาสพระนวกะที่บวชใหม่หรือบวชเก่าก็แล้วแต่นะ หนูต้องเคารพท่านยึดท่านเอาไว้เป็นสรณะที่พึ่งถ้าหนูล่วงเกินนะชีวิตหนูก็ หนูถามพี่เขาว่าเขาทุกข์ใจขนาดไหน แม้แต่ตัวเราเองก็ทุกข์ใช่ไหมที่เราเคยล่วงเกินไว้ แม่จะบอกหนูว่าเรื่องที่ทำไปแล้วลืมไปให้หมดเลย แล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการระวังสำรวม ความคิดการกระทำคำพูดเพราะอะไรที่ทำลงไปแล้วมันเป็นสัญญาเลย ทำไม ไม่เหมือนพระเลยเงี้ย พอเราเราทำอะไรมันก็ไม่เหมือนสำเร็จเลย ใช่ไหม คำนี้เลย
เคยเคยเจอเหตุการณ์นั้นจังๆกับตัวแล้วหลังจากนั้นอะมัน มันมันช็อกแล้วมันก็เลยทำให้มีแบบด้านไม่ดีตรงนี้ไปเลยอะค่ะ
ไม่ใช่พ่อโยมอ่ะพ่อแม่พูดนะขออนุญาตพูดเป็นธรรมทาน
ค่ะ
พ่อโยมก็ล่วงเกินพระไว้ แล้วโยมเป็นทายาทที่จะต้องเห็นพระที่พ่อโยมล่วงเกินไว้เป็นแบบนี้ เข้าใจไหม แม่นะแม่รักษาชีวิตแม่นะ แม่รักษาความดีไว้ให้ลูกนะรักษาความถูกเอาไว้หลานวันหนึ่งถ้าแม่ตายไปนะลูกหลานแม่ต้องเงยหน้ามองคนอื่นได้ คือไม่ต้องอับอายการกระทำอ่ะ หนูหนู หนูไม่ผิดหรอกเพราะว่าหนูไม่รู้ หนูคิดว่าท่านทำไม่ถูกก็คือไม่ถูก ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้นะแต่ต้องท่านไม่ได้
อาจอาจจะเป็น พ่อคงแบบไม่ได้พูดจริงจังเพราะจริงๆปกติแล้วพ่อหนูเป็นคนดีนะคะ
เดี๋ยว แม่ไม่ได้ว่าพ่อหนูเป็นคนไม่ดี
ค่ะ
ไม่ได้พูดเลยแต่
คือ ไม่ไม่ได้พูดแบบว่าเป็นคนแบบก้าวร้าวหรือหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการพูดออกไปมันก็เป็นสัญญาแล้วไง
ค่ะ
เนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย กายเนี่ยเรียกรูป รูป จิตที่มีความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเรียกวิญญาณรูปวิญญาณ สัญญา เวทนาแล้วอะไรอีก สังขาร พอพอคิดนึกคิดเข้าไปมันก็ต้องรับผิดชอบ ตั้งสัญญาอะไรไว้ตั้งสัญญาโกรธไว้ลูกก็โกรธตาม หนูเข้าใจไหม
ค่ะ
ตั้งสัญญาสงสัยไว้ลูกก็สงสัยตามธรรมะเรื่องนี้ขอให้ หนูหลุดพ้นจากความทุกข์ บุญกุศลใดที่หนูกล้าหาญให้ทำเป็นทานะสมาคมแห่งนี้ ขอธรรมนี้จงชนะกันให้ทั้งปวงขอให้หนูเป็นผู้เจริญ ก้าวหน้าในชีวิตไม่ว่าหนูจะคิด หวังสิ่งใดขออานิสงส์จากการให้ทำเป็นทานจงส่งผลให้หนูเป็นผู้สมปรารถนาที่สุด เคลียร์ไหม
แม่คะอีกนิดค่ะคือปีนี้จริงๆแล้วหนูตั้งใจที่จะ เหมือนกับว่าทดแทนแล้วก็ ทำให้พ่อให้แม่ด้วยการบวชชีโกนผมเลยอะค่ะ
โอ้โห ทำไมไม่สาธุล่ะ
อ่า
เดี๋ยวแม่บอกหนูก่อนนะ
แต่ไม่ได้บวชตลอดนะคะ
ค่ะบ้าง เดี๋ยวแม่บอกหนูก่อนหนูจะต้องเจออะไรที่เป็นข้อสอบ เกี่ยวกับกามมากๆเกี่ยวกับเรื่องกามมากๆเพราะว่ามันเป็นกรรมที่หนูต้องชดใช้ ถ้าหนูปลงผมบวชแล้วหนูก็จะต้องมีเรื่องที่มันรู้สึกว่ามันช้ำใจ มันคับแค้นใจในเรื่องของกาม ถ้าหนูประกาศว่าหนูเห็นนั่นเห็นนี่ คนเขาก็จะเห็นหนูจะเห็นในลักษณะอะไรก็แล้วแต่หนูต้องชดใช้ในขณะที่หนูบวชเหมือนกัน กรรมมันทำงานแบบนี้
ค่ะ
บวชเร็วเท่าไหร่ก็หมดกรรมเร็วเท่านั้น
ค่ะ ก็ พอจะบวชก็มีอุปสรรคมาตลอด อย่างเงี้ยค่ะ
เอาวันนี้เลยมะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดือนหน้าน้องสาวจะแต่งงานเดี๋ยวต้องเลยเลยเลยงานแต่งน้องก่อนค่ะ
ได้ ได้ แม่แม่จะบอกกับหนูนะ เทศมหาชาติอ่ะ พระเวสสันดรเนี่ยท่านสละหมดเพราะท่านรู้ว่าท่านจะเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้ลูกนะคะท่านให้ทุกอย่างและให้กัน กันหาชาลีกับชูชก ชาลีรักพ่อพ่อจะบำเพ็ญเพียรอะไรก็ ให้ อนุโมทนากับพ่อแต่กันหาเล็กเกินไป เล็กเกินกว่าที่จะรู้จักบารมีของพ่อ ทำไมพ่อให้หนูกับชูชก ความคิดนะ แล้วพอมาเกิดใหม่ พอมาเกิดใหม่ ชาลีเกิดมาเป็นพระราหุล กันหาเกิดเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธเจ้าเลย แล้วก็มาเจอพระพุทธเจ้า แล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในขณะที่สำเร็จพระอรหันต์ ก็ถูกคนที่ เหมือนกับ ขึ้นมาข่มขืนแต่ด้วยท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว คนคนนั้นพอลงมาจากพื้นก็ธรณีสูบ แม้แต่ไร้เดียงสายังต้องรับกรรมเลย หนูเข้าใจไหม อ่า อันเนี้ย แม่จะบอกกับหนูว่าแม่ไม่มีสมบัติอะไรให้พวกหนูหรอกแต่แม่จะให้สมบัติทางอ้อมว่า ให้หนูพูดดีถ้ามีถ้ามีโอกาส ให้หนูคิดดีถ้าหนูมีโอกาส ให้หนูทำดีถ้าหนูมีโอกาส การเกิดเป็นมนุษย์นะมันยากมากมันยากที่จะพบพระพุทธศาสนา มันยากที่จะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจริงๆเพราะว่า เราไม่ได้ถูก เราไม่ได้ถูกห่อหุ้มด้วยพระธรรมอย่างแท้จริงเพราะเราหวังเห็นแต่ผู้ประพฤติปฏิบัติ พอเราล่วงเกินปุ๊บ เราก็ไม่เจอผู้ปฏิบัติจริงๆเคลียร์ไหม แต่แม่เชื่อนะบุญที่หนูมาร่วมกันทำวันนี้ มันจะส่งผลให้หนูมีเสื้อใหม่
สาธุ
มีตังค์เยอะ ใช่ มีอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคง
สาธุ
หนูเชื่อไหม หนูสัมผัสได้ แม่รู้ว่าหนูสัมผัสได้ สิ่งที่สิ่งที่แม่ทำนะแม่ว่า ชีวิตชีวิตอะ โอกาสมันอยู่ที่เราคิด แต่ส่วนมากเราไม่ค่อยเห็น เวลามีโอกาสมาพี่คนนี้มีโอกาสบวชชีจะบวชไหม บวชไหมคะ ไม่บวช ทำไมไม่บวชล่ะคะ ยังไม่ถึงเวลาอายุเท่าไหร่คะ หกสิบห้า ยังไม่ถึงเวลา หากหนูมีโอกาสหนูบวชไหม บวช แต่ แต่การบวชนะการบวชอ๋อเราล่วงเกินใครไว้ยังไงพอเราไปบวชเราก็เจอสภาวะธรรมนั้น นะแม่แม่ไม่เจอเรื่องราวมามากแต่แม่จะบอกกับหนูว่า พูดคิดทำต้องรับผิดชอบทุกคำหนูพูดดีหนูก็ไปฟังสิ่งดีๆหนูสวดมนต์เก่งถวายเป็นพุทธบูชาหนูก็ไปฟัง เทศทั้งวันที่ทำให้หนูรู้แจ้งแทงตลอด แต่ด้วยกรรมที่มัน เราทำดีมั่งไม่ดีมั่งเราก็ ดีมั่งไม่ดีมั่งอย่างนี้แหละ ทำไมแม่ต้องทำทุกวัน แม่คิดว่าแม่เป็นประโยชน์นะ แม่คิดว่าแม่เป็นประโยชน์ กับ กับพระพุทธศาสนาเพราะว่าแม่ตั้ง แม่ตั้งใจว่าถ้าแม่มีโอกาสแม่จะดูแล เท่าที่ความสามารถสามารถแม่มี แม่ก็ทำสม่ำเสมอมาอย่างที่หนูเห็น แพ้ไหม แพ้บ้างแต่ไม่เคยเลิกเลิกล้มเลย แพ้เรื่องอะไร ไม่ได้แพ้เพราะว่า ไม่ได้แพ้เพราะว่าใครมาว่า ไม่ได้แพ้เพราะว่าไม่มีกำลังใจมีกำลังใจตลอด แต่ข้อสอบที่มาสอบแม่มันทำให้แพ้ มีบริวารที่ไปร่วมกับแม่ไปยืนยันถวายชีวิตกับแม่เลย เราจะทำอาหารถวายพระกัน หนูเป็นจิตอาสานี่ถวายแม่ให้ธรรมะหนูพวกหนูนะ แล้วไปหนูเป็นจิตอาสาหนูไปช่วยทำ อ่าหนูไปช่วยคนนี้ไปช่วย คนนี้ไปช่วยคนนี้ไปอยู่หน้าเตาอ่า แกงอย่างนี้น้ำแค่นี้ใส่ต้มมะขาม ใส่น้ำพริกลงไปพอน้ำเดือดเอาปลาใส่ ถ้ามันเป็นผักกะหล่ำเอากะหล่ำใส่ก่อนปลา แต่ถ้าผักอะไรที่มัน นิ่มๆเช่นผักกาดขาวผักกาดขาวต้องใส่ทีหลัง ใส่แล้วยกขึ้น บอกหมดเลย การบอกของแม่ การบอกของแม่ ทำให้หนูโอหังกับคนอื่น ว่ากูเป็นแม่ครัวแม่ชีใหญ่มอบให้กูเป็นแม่ครัว ยุ่งกับกู ใช่ลงตัวเอง ไอ้ ยำต้องทำอย่างนี้ เพราะแม่เห็นเขาแข็งแรงก็บอกเขาแต่เขาไม่รู้ว่าเราให้อะไรเขา แล้วเขาก็ อยู่กับเราไม่ได้จากความโอหัง ก็แยกย้ายกันไปก็จบกันไป ถามว่าแม่ท้อใจไหมแม่ไม่ท้อใจแม่คิดว่า บุญที่เขาทำเขาก็ได้ หมดบุญก็แยกย้ายกันไป มีบุญก็กลับมาใหม่แม่ไม่เคยเบื่อลูกศิษย์เลยนะ ไม่เคยเบื่อเลยคนนี้มาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย Media of Media มาบวชพระเนี่ย ตั้งแต่ผมยังไม่ขาวเลยนะ นี่รุ่น Media of Media เกิดแต่กรรมอืม คือแม่ไม่เบื่อพวกหนูเลยอะแม่คิดว่า ตอนที่แม่เทศให้พวกหนูฟัง วัดพิชัยญาติใหม่ๆอะ แม่ไม่ได้เทศด้วยธรรมเลยนะ หนูไปเปิดดูใหม่อะ ไม่มีธรรมในนั้นเลยเพราะว่าใช้ฤทธิ์ล้วนๆใช้ฤทธิ์ล้วนๆเลย คนนี้มีกรรมไอ้นี่คนนี้มีกรรมไอ้นี่คนนี้มีกรรมไอ้นี่คนนี้คิดอย่างนี้คนนี้เป็นชู้คนนี้เป็นเมียน้อย เทศด้วยฤทธิ์ล้วนๆเลย ถามว่าแม่เทศแบบนั้นทำไม ไม่อยากให้เขาศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไม่อยากให้เขามารักษาศีลประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าแม่บอกต้องมาบวชนะ แล้วก็คนก็มาปฏิบัติ ถามว่าชีวิตคนเหล่านั้นเปลี่ยนไหมเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนทุกคน media of media ก็เปลี่ยน ใช่ไหม ตั้งแต่สาวๆเลยนะ <laughs> ชีวิตเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้ไม่เทศด้วยฤทธิ์ละ ไม่เทศด้วยฤทธิ์แล้วก็ไม่เทศที่ไหนด้วย เพราะว่า พวกเราต้องมีธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงเป็นเครื่องเลี้ยงใจเรา ใครทำอะไรไม่ดีกับเราเราก็อดทนไว้ไม่โต้ตอบ ถามว่าโต้ตอบจะเป็นไงโต้ตอบก็เป็นเวรต่อกันไปอีก ไม่หลุด ให้ให้คนนี้อโหสิกรรมให้สามีเรื่องอะไร ถ้าไม่อโหสิกรรมเรารับกรรมต่อไปอีก เราจะทุกข์ไม่จบสิ้น เพราะว่าคนที่เราไปโกรธคือคนที่เราสร้างกรรมกับคนอื่นเราพูดเรื่องคนอื่นคนของเราจึงไปสร้างกรรม ถ้าเราไปโกรธตอบสามีสามีก็ไปมีคนอื่นอีกไม่กลับมาหาเราอีกอันนี้มันเป็นเวรต่อไปอีก เคลียร์ไหมคะ ใครจะถามอะไรอีก
แม่คะ
ไหนอ่ะ
หนูจะ <laughs> ขอฝากตัวไปบวชกับแม่ด้วยอะค่ะ
หืม อะไรนะ
ไปบวชกับแม่ค่ะ
อ๋อ
จะขอฝากตัวไปบวชกับแม่ด้วย
สาธุ
แม่ครับผมผมอยากมีลูกอะครับแม่ ไม่รู้ว่าผมมีกรรมอะไรถึงไม่มีลูกครับ
อืม แม่จะรู้ไหมเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวก็มี
ครับแม่
เดี๋ยวก็มี
ครับ
แม่พูดได้ไหม
ได้ครับแม่
เคยทำใครท้องไหม
เคยครับ
ทำแท้งไหม
เคยไหมก็เคยเห็นเขาไปทำแท้งครับ
ค่ะอันเนี้ยมันทำให้เราไม่มีลูก
ครับ
อืม เก่งไหมอ่ะ เริ่มดุเดือดแล้ว
ครับ
<laughs>
ครับ
คือเราเราต้อง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับเนี่ย
ครับแม่
ก็เข้าไปในพระอุโบสถ
ครับแม่
เข้าไปบอกผมมีกรรมกับลูกที่เกิดมา
ครับ
ผมไม่รู้ว่าบาปบุญเป็นยังไงผมก็ทำเขาท้องแล้วไม่ได้รับผิดชอบ
ครับ
ผมขออโหสิกรรมนะ
ครับแม่
บุญใดกุศลใดที่ ผมเคยทำกับลูกผมไว้อะ ผมขออโหสิกรรม
ครับ
หากเขาจะเกิดให้เกิดมาเป็นลูกผม
ครับ
แล้ว พระประธานในโบสถ์ชื่อว่าสมปรารถนา
สาธุครับแม่สาธุครับแม่
ฮะ